สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านเกมเก่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่จะทำให้คุณย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง กับเครื่องเกมคอนโซลเก่า สายพันธุ์ไทยพวกนี้ครับ ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าเครื่องเกมเก่าสองเครื่องนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง นะครับ surprise set นะครับนะมีทั้งชุดเล็กแล้วก็ชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะต่างกันยังไงนะครับสำหรับสองชุดนี้ครับ เดี๋ยวเชิญชมนะครับ ครับเครื่องแรกที่เราจะมาแกะกล่องกันวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง ตัวนี้เป็น surprise set นะครับ ตัวนี้นะเป็นชุดกล่องใหญ่นะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลก็คือเจ้าตัว surprise set จะมีอยู่สองชุดนะครับ มีชุดกล่องใหญ่กับชุดกล่องเล็กด้านบนนะครับ ที่เห็นอยู่ที่มุมนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันทั้งสองตัวนะครับนะเดี๋ยวดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับนะเบื้องต้นก่อนเรามาดูที่หน้าปกของเจ้า เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง ตัวนี้ก่อนนะครับนะข้างหน้าก็กล่องเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ แล้วก็เป็นเขียวแก่เนาะมีตัวเครื่องนะครับ มีจอยนะตัวนี้ก็จอยคล้ายๆ จะคล้ายๆกับ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Thunder นะครับนะแต่ว่าที่ตัวจอยจะเขียนเป็น เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Surprise นะครับตัวนี้สัญลักษณ์ Family นะครับ ตัวนี้ชัดเจนครับ Family Assurance และที่จุดสังเกตตัวนี้นะครับสำหรับเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆ หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะครับตัวนี้เราจะเห็นนะครับเขาเขียนว่า วาย ทู เค Pass นะครับอ่านะครับสำหรับรุ่นเก่าๆเก่าๆนะครับ ก็คงจะได้ยินชื่อนะครับ ผ่านมาบ้างแล้วนะครับว่า วาย ทู เค คืออะไรนะครับ ก็จะขออนุญาตอธิบายนะตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนะหรือคนที่เพิ่งเคยได้ยินนะครับ ก็คือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยเครื่องเครื่องแรกคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกเนี่ยน่าจะผลิตประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เกิดขึ้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ วาย ทู เค เนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของวันที่นะครับ ช่วงปีวันที่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ คศนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่จะเปลี่ยนผ่านไปปีคศสองพัน หรือยุคมิลเลนเนียมนะครับเขาเรียกยุคมิลเลนเนียมนะครับนะคนส่วนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยก็คือกลัวนะครับ กลัวระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเรื่องของวันที่คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาจะย่อวันที่นะครับให้คอมพิวเตอร์รู้จักแค่สองตัวท้ายนะครับนะก็คืออย่างเช่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ยเขาก็จะบอกให้คอมพิวเตอร์เนี่ยรู้ว่าอ่าตอนนี้มันเป็นปี เก้าสิบ นะครับนะพอมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะคอมพิวเตอร์ก็จะรู้ว่าเป็นปี เก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้นึกถึงว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเปลี่ยนจากปี หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นปี สองพัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ เก้าสิบเก้า แล้วมันก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะมันไม่รู้จักว่าจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นปี สองพัน เนี่ยนะครับเลขสองตัวข้างหน้าก็คือจาก สิบเก้า เปลี่ยนเป็น ยี่สิบ นะครับนะ เขาตอนนั้นเนี่ยก็คือกังวลกันว่าคอมพิวเตอร์ไม่รู้จักนะครับ มันทำให้เกิดนะครับ ปัญหาที่ทุกคนน่ะคาดการไปล่วงหน้าว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะทำให้คอมพิวเตอร์นะทำงานผิดระบบนะครับ ก็คือจาก เก้าสิบเก้า กลายเป็น ศูนย์ศูนย์ เหมือนคอมพิวเตอร์มัน reset ใหม่นะครับนะผมอาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนมากครับ ลองไป search Google หาดูนะครับ ปัญหา วาย ทู เค นะครับ ก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับเขากลัวนะครับว่าคอมพิวเตอร์จะทำงานผิดระบบ เพราะว่า ไม่รู้จัก สอง เลข สอง ตัวหน้านะครับ คศนะไม่ครบนะครับนะตัวนี้ก็คือ นะเขาก็เลย ทำสัญลักษณ์นี้ขึ้นมาว่าเนี่ยเครื่องเครื่องเกมเครื่องเนี้ยนะครับแก้ปัญหา วาย ทู เค แล้วไม่ใช่เล่นๆอยู่นะครับถึงเวลาปั๊บปี สองพัน ปั๊บเครื่องดับไปเลยนะครับคอมพิวเตอร์ hang ไปเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับนะก็จะ เป็นข้อมูลอธิบายกันพอเข้าใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆเครื่องกันครับ ด้านข้างครับ ข้างครับ โอเคด้านหลัง ตัวนี้หูหิ้วหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตลับ ห้าร้อย in หนึ่งนะครับ แล้วก็ปืนยิงเป็ดครับ ลองมาดูว่าเราได้อะไร ข้างในบ้างครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นภายในของเจ้า เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Surprise Set นะครับ เป็นชุดกล่องใหญ่นะครับ ตัวนี้ลองมาดูครับ มีตัวเครื่องครับ เจ้าตัวเครื่องของ เอฟ อาร์ สองสอง Surprise Set นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ เหลี่ยม หมด ทุกอย่างเลยนะครับ นะดีไซน์นะครับ ถ้าเราเทียบกับเจ้าตัว เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Thunder นะครับ นะครับ ลองมาดูนะครับ นี่นะครับ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Thunder ก็จะดูอ้วนเทอะทะกว่านะครับ ตัวนี้ ส่วน Surprise เนี่ยนะครับ มิติเครื่อง ตัวนี้ ก็จะนะ กระทัดรัดกว่านะครับนะ นะครับ ความยาวก็พอๆกันนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านหลังนะครับ เปรียบเทียบกัน ตัวนี้ก็คือ เครื่องนี้อย่างที่บอกว่า วาย ทู เค Pass นะครับ ก็คือผลิตก่อนปี สองพัน นะครับ ตัวนี้นะ ตัวช่อง เอ วี นะครับ สามช่องก็ยังจะครบถ้วนอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องอะแดปเตอร์นะครับนะ แล้วก็ช่องที่ปรับความถี่นะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ หกสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือด้านหลังครับ ตัวนี้มีวันที่ผลิตด้วยนะครับ วันที่ สามสิบ เดือนเก้า ปี เก้าเก้า นะครับ นี่เห็นไหม นะ เวลาที่คอมพิวเตอร์เขา นะ วันที่ของปีของคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะใส่มาแค่สองตัวนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก่อน ปี สองพัน นะครับ ข้างหน้าครับ ที่เสียบจอย นะครับใส่ตลับอันนี้ก็เป็นตัวดีด นะครับก็จะเป็น รูปร่างของเครื่องต่อไปก็จะเป็นตัวจอยนะครับ จอยนะครับ ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ ของ เอฟ อาร์ สองสอง Thunder นะครับนี่ตัวนี้เป็นของเจ้าตัว Thunder ด้านล่างนะครับครับ ตัวนี้ครับจะเห็นว่าเหมือนกันทุกประการนะครับนะสีปุ่มก็เหมือนกันนะครับก็จะต่างไปที่ เอฟ อาร์ สองสอง ตัว serprise นะครับหนังสือก็จะพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับส่วนสัญลักษณ์ Family ก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับช่องเสียบเหมือนกัน ถัดไปครับก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับนะเล็กกระทัดรัดนะครับเก้าโวลต์สี่ร้อยมิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ตรงรุ่นนะครับ ปืนยิงเป็ดครับ มีสาย เอ วี นะปืนยิงเป็ดก็เหมือนเดิม ครับมาในเซ็ตครับ โอเค ลองไม่ได้ครับทีวีต้องเป็นรุ่นเก่านะ แล้วก็ เจ้าตัวตลับที่แถมมากับหน้าปกนะครับตัวนี้ ตลับห้าร้อย in หนึ่งนะครับ นะ ก็คิดว่าคงจะได้ ทดลองกันนะครับว่าห้าร้อย in หนึ่งนี่ห้าร้อยจริงหรือเปล่าครับตัวนี้ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นแมนนวลนะครับ อของ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Surprise เลยนะครับ วิธีการต่อ นะ รายละเอียดก็จะเหมือนกับชุดอื่นๆครับตัวนี้ โอเค ตัวถัดไปครับเป็น โอเคศูนย์บริการ นะครับตัวนี้แผ่นใหญ่เต็ม เอ สี่ เลยนะครับตัวนี้ นะ ก่อนยุค มิลเลนเนียมหรือว่าก่อนปี สองพัน นี่ก็ นะ ศูนย์บริการเยอะแยะเลยนะครับเพียบเลยของ Family นะครับบริการ นะด้านหลังมีอะไรไหมไม่มี ครับ อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้ก็จะติดแค่ serial number เอาไว้ครับเงื่อนไข เนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า serial number เราตรงหรือเปล่าเนาะโอเคมาดูครับ อ่า เบอร์สามศูนย์เก้าศูนย์สามห้าห้าศูนย์ ศูนย์สามห้าห้าศูนย์ครับตัวนี้ serial number ตรงกันกับใบรับประกันนะครับเพิ่มมูลค่าขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับโอเค ครับโอเคสำหรับชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ครับผมต่อไปก็จะเป็นตัวเจ้า เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง ครับ Surprise Set ที่เป็น กล่อง Compact ลงมานะครับเป็นเขาเรียกว่ากล่องเล็กนะครับชุดกล่องเล็กนะครับถ้าเราเทียบกับเจ้าตัวกล่องใหญ่เนี่ยก็จะเห็นว่านะ นี่นะครับอันนี้คือกล่องใหญ่นะครับอันนี้คือกล่องเล็กเปรียบเทียบให้ดูขนาดกันนะครับแต่ของด้านในเนี่ย มีเหมือนกันนะครับมีเท่ากันเลยนะครับ ต่างกันแค่กล่องเฉยๆนะครับอันนั้นก็กล่องใหญ่ให้ดูอลังการอันนี้ก็ นะหลังปี สองพัน หลังยุคมิลเลนเนียมยุคเข้าสู่ยุคมิลเลนเนียมมานี่ก็จะทำให้นะ ประสิทธิภาพเท่าเดิมแต่ว่าอะไรต่างๆก็เล็กกระทัดรัดลงครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกด้าน นอกของรอบๆกล่องกันก่อนนะครับโอเคนี่ก็ เอฟ อาร์ สอง surprise set นะครับนะรูปก็เหมือนกันเลยนะครับตัวนี้ นะ Family ครับ นี่เหมือนเดิมครับด้านข้างดูซิต่างกันไหม ครับ ตัวนี้กล่องนี้นะครับ จะแถมเป็น หกสิบหก in หนึ่ง แทนนะครับ โอเค นี่ด้านล่างครับ สีก็สีเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าขนาดกล่องก็จะกระทัดรัดขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวเราเราเข้ามาดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ ดูกล่องครับปกติก็จะเป็นกล่องเปิดฝาขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น เป็นถาดครับสไลด์เนาะ ปึ๊บด้านในเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับอันนี้กล่อง ครับผู้ช่วยผู้ช่วยหน้ามาหน้ามา โอเคครับ นี่ก็จะเป็นภายในนะครับ จะเห็นว่าจริงๆก็ไม่ต้องเอากล่องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ใช้กล่องแค่นี้ก็ใส่อุปกรณ์หมดนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง Surprise นะครับ เครื่องก็ เหมือนกันนะครับ Family เนาะ Surprise Set อ่ะตั้งให้ดูกันอีกที เดี๋ยวล่วงอันนี้ก็จะเป็นตลับนะครับอันนี้ก็จะเป็นตลับเดียวกับที่หน้าปกนะครับตลับเดียวกับชุดกล่องใหญ่นะครับหน้าปกตรงกัน อ่านี่นี่นี่มีพรีเซนเตอร์เอาลงหน่อยลูกเอาลงลงเออนี่นี่นี่เห็นไหมโอเคครับขอบคุณค่ะ ใช่มีหม้อแปลงนะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ อืม นี่จะเป็นจอยนะครับ เซอร์ไพรส์ สองจอยเหมือนกัน โอเค ครับก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ข้างในเหมือนกันเลยครับนะเดี๋ยวเรามาดู ว่าเจ้าตัว เอฟ อาร์ สองสอง Surprise เนี่ยนะครับนอกจากหน้าตาที่มันต่าง จาก เอฟ อาร์ สองสอง Thunder แล้วการใช้งานอะไรต่างๆจะเหมือนกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวไปเชิญชมครับ ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมาลองทดสอบเครื่องกันแล้วนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับโอเคครับตัวนี้ครับ เอฟ อาร์ สองสอง Surprise ก็ นะครับเสียบนะหม้อแปลงเรียบร้อยนะครับแล้วก็สาย เอ วี เนาะสามสีก็ปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับตัวนี้จอยนะครับ นะก็เสียบเรียบร้อยครับตัวนี้จอยสองเนาะก็ หลักมาตรฐานที่เข้าใจว่าใช้ได้นะโอเค ตัวนี้ครับ อ่ะ ตลับที่เราจะลองกันก็แน่นอนครับตลับ ตามปกเลยนะครับห้าร้อย in หนึ่งนะครับนี่ครับ โอเคเสียบเข้าไป ความแตกต่างของ fr สองสอง Surprise แล้วก็เจ้าตัว fr สองสอง Thunder นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราจำเจ้า fr สองสอง Thunder ได้นะครับ ปุ่ม power นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับพอกดแล้วล็อกเนาะ แล้วก็ reset ก็จะเป็นปุ่มกดนะครับ เป็น push button นะครับ กดแล้วเด้งขึ้นนะครับ แต่ว่าเจ้า fr สองสอง Surprise ตัวนี้นะครับ ปุ่มนะครับ จะเป็นปุ่มเลื่อนนะครับ power แล้วนะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เราเสียบไฟเสร็จเวลาที่เราจะเปิดครับ แล้วก็กดไปด้านซ้ายมือนะครับนะอย่างนี้ครับ ตัวเครื่องก็จะขึ้น เวลา reset นะครับ ก็จะเป็น เป็นคล้ายๆเป็นปุ่มสัมผัสนะครับ กดนะครับ ก็จะ reset นะครับ จะไม่เป็นปุ่มเด้งเหมือน fr สองสอง Thunder แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ห้าร้อย in หนึ่ง เราเนี่ย จะเล่นได้ ห้าร้อย จริงหรือเปล่านะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ดูกันเลยครับ Super Mario Duck Hunt นะครับ Wild Gunman นะครับ ตัวนี้ใช้ปืนนะครับ Honken Alley นะ ใช้ปืนนะครับ Bomberman Galaxian นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น Battle City นะครับ อ่า เอาละนะครับ Bomberman โอเค ซ้ำแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าสอง แท่ง Bomberman โอเคครับ ไปดูซิมีถึง ห้าร้อย หรือเปล่า หน้านี้ครับ Super Mario Wild Gunman เหมือนเดิม Galaxian Duck Hunt โอเค โอเคครับ เริ่ม repeat แล้วเริ่มซ้ำแล้ว สี่ร้อย แล้วครับ ยัง Bomberman อยู่ครับ หน้า สี่ร้อย สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อยหกสิบ แปดสิบ โอเค เกมที่ ห้าร้อย นะครับ ก็ Duck Hunt ยิงเป็ดเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห สรุปว่าตลับนี้นะครับ มีเกมจริงๆอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอยู่ เจ็ด เกมนะครับ อันนี้มีอยู่ เจ็ด เกมนะครับ แล้วก็เอามาทำซ้ำจนได้ ห้าร้อย นะครับ โอ้ ไปดูอันแรกนะครับ Super Mario นะครับ โอเค โอ้ ไม่มีอะไรพิสดารครับ มาริโอเรา มาริโอเดิมๆเรานี่แหละ นะ กินเห็ด โอเคครับ เดี๋ยวเราลองกด reset ครับ ปุ่ม reset โอเค มาหน้าแรก โอเคครับ ปืนยิงเป็ดครับตัวนี้ โอ้ หมาตัวเดิมเลยครับ เอาไปอันที่สามครับ Wild Gunman ครับ ตัวนี้คลาสสิกจริงๆ มาแล้วครับ เดี๋ยวเดินมาก็ปืนยิงนะครับ ชักปืนยิงให้ทัน ต่อไปเกมที่สี่ครับ ตัวนี้เกมยิงเป้านะครับ ดั้งเดิมนะครับตัวนี้ ต่อไปเกมที่ห้า Bomberman ครับผม โอเค แล้วก็
อยากเอาเกมนี้
เอาเกมไหนคะ
เอาเกมนี้สิบ
โอ้โอเค โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวไปดูนะว่า
ป๊าป๊า
ยี่สิบ จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เมื่อกี้อะไร เกมที่หกครับ Galaxian อืม อันนี้ก็ ตั้งแต่ผมเจ็ดขวบนะครับ เล่น ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ แล้วก็เกมที่เจ็ดครับ แทงครับ ตัวนี้แทงที่แปลว่ารถถังนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ Battle City แน่นอน โอเค แต่ตอนนี้เป็น หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ โอ้โห เอาไป เอาไปทำลายเอาโดนซะแล้ว เอาไปทำลายใหม่นะครับ แล้วก็ ทำด่านใหม่ แล้วก็เอามาขาย หากินง่ายจริงๆครับ เมื่อกี้ เอาเกมอะไรนะคะ ยี่สิบ ใช่ไหมลูก
ทำไม
อ่า ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ โอ้ เอา ยี่สิบ อยู่หน้าเดิม ยี่สิบ ครับ ดักฮันครับ ดูว่าเป็นดักฮันชนิดไหนครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ซ้ำแล้ว หมาตัวเดิม เป็ดตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ มาเหมือนเดิมเลยครับ ดักฮันตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็นะครับ ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ ห้าร้อย in หนึ่ง ของเราครับ โอเค นี่ครับ ก็คือ เอฟ อาร์ สองศูนย์สอง surprise set ครับ พร้อมตลับ ห้าร้อย in หนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ